ำหน้า ทำ อุ้ย ทำหัตถการที่คลินิกนี่ค่ะ UranusClinic
ที่นี่แตกต่างกับที่อื่นยังไงบ้างพี่พลอย
คือถามว่าแตกต่างจากที่อื่นยังไงหนูคิดว่าเป็นความสบายใจค่ะที่แบบได้มาด้วยแล้วก็ด้วยสัดส่วนแบบว่าห้องที่เราได้ไปเข้ารับการดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยความ ทันสมัยของคลินิกด้วยแล้วก็หนูว่าปัจจัยหลักๆเลยก็ด้วยคุณหมอด้วยค่ะใช่คุณหมอน่ารัก
งั้นจะครบ6 ปีแล้วอ่ะอวยพรหน่อยค่ะ
ก็ ขออวยพรนะคะ UranusClinic เนาะจริงๆเราก็อวยพรมาตลอดแล้วก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับทางยูเรนัสตลอดแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆขึ้นไปค่ะแล้วก็มีสาขาขยายไปเรื่อยๆแล้วก็ขอให้มีปีต่อต่อไปเรื่อยๆค่ะ
อ่า
ช่วงนี้เรามีละคร
ค่ะ
อะไรบ้างคุณพลอย
ก็มีเมืองแก้วค่ะตอนนี้แล้วก็มีที่รอ on ก็จะมีกุหลาบเล่นไฟค่ะ
เป็นไงบ้างคะเมืองแก้วก็แบบกระแสตอบรับดีเลย
ใช่ก็ดีใจค่ะแล้วก็ขอบคุณด้วยที่ว่าทุกคนให้การตอบรับดีมากๆเลยแล้วก็ตอนนี้ก็คือเดินเรื่องมาจะถึงจน จะกลางเรื่องแล้วแล้วก็จะมีปมอะไรต่างๆที่เริ่มคลายแล้วในเรื่องค่ะยังไงก็ขอบคุณด้วย
คนบอกว่าเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยตอนนี้
ใช่ใช่ค่ะคือตอนแรกก็จะแบบเอ้ยมันจะเข้มข้นยังไงนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนื้อเรื่องที่เปิดมาทั้งหมดจะมาขมวดตรงสุดท้ายตรงปลายเรื่องเลย
เหมือนก่อนหน้านั้นคนเชียร์ให้เราเล่นจิ้นยูริกับปูเป้เกิดอะไรขึ้น
อ๋อยังไงคะคือเขาอาจจะเห็นว่าเราอยู่ด้วยกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเห็นว่าเราอยู่ด้วยกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่ามีกระแสเชียร์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เหมือนล่าสุดก็ไปทานข้าวมาด้วยกันด้วย
ใช่ ไปทานข้าวคือจริงๆแล้วอยากเจอน้องอะหลายหลายครั้งมากแล้วแต่ว่าน้องอะก็ติดถ่ายแม่ปลาบู่เนาะแล้วเราอะก็ติดถ่ายเรื่องนี้เหมือนกันก็เอ๊ะน้องว่างวันไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เจอวันว่างแล้วก็ได้ไปทานข้าวกันเมื่อวานก็ยังคุยกันอยู่เลยว่าพี่ว่างวันไหน <chuckles> เพราะว่าน้องอะเริ่มว่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีคุยกันบ้างไหมอะพอเวลาแบบคนมันเชียร์
เรื่อง เรื่องเนี้ย
เขาคุยกันบ้างไหมเหรอก็มีคุยค่ะแต่ส่วนมากจะเป็นคุยแบบว่าเม้าท์มอยเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยกันแทบทุกวันเลย <chuckles>
จริงๆแล้วว่า
ใช่
พูดเราแบบเคมีมันสามารถเข้ากันได้ไหมถ้าเล่นยูริจริง
ถ้าจริงๆก็เป็นเรื่องที่น่าท้าทายนะคะว่าแบบจะเข้าด้วยกันได้ไหมจริงๆถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็อยากเล่นกับน้องนะใช่
ๆแต่เหมือนคนก็ชอบความเรียวแบบว่าการอยู่แบบ คู่เราสองคนในชีวิตประจำวัน่
อาใช ถ้าเป็นหนูหนูมองเข้ามาหนูก็ชอบความเรียลแบบความธรรมชาติที่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างงี้มากกว่ามันจะดูแบบเป็น moment ที่แบบน่ารักไม่ได้แบบว่าเสิร์ฟมาก ก็ฝากเป็นกำลังใจให้คู่เราด้วยเผื่อวันใดวันหนึ่งแบบว่ามีใครใจดี
แล้วคุยกับปูเป้บ้างไหมแบบว่าช่องมันตอนนี้ค่อนข้างเปิดกว้างมากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะช่องก็เปิดกว้างมากขึ้นแล้วก็อย่างของยูโรก็ยัง on ในช่อง7 ด้วยแล้วก็เหมือนเป็นไฟเบิกทางให้กับทางช่อง7ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รอลุ้นนะคะในอนาคตยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะพิ้งค์พลอยกับปูเป้
ใช่
เหมือนเวลาเปลี่ยนโอกาส
ก็คือไม่ได้ติดอะไรนะถ้าจะได้คู่กัน
ไม่ติดเลยไม่ติดเลยหรือว่าถ้าเราไม่ได้มีโอกาสได้เล่นคู่กันอย่างเงี้ยน้องมีโอกาสได้ไปเล่นคู่กับคนอื่นที่เป็นยูริก็ยินดีใช่อยากดูใช่ค่ะ
แล้วมาเอาวงการบันเทิงยุคนี้เป็นยังไงบ้างแบบผู้ชายก็เปลี่ยนไปเล่นวายผู้หญิงก็มาเล่นยูริ
ค่ะ หนูว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะเพราะว่าความเป็นนักแสดงอะเนาะหนูคิดว่าทุกคนน่ะก็คงอยากจะเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นการท้าทายในบทบาทของนักแสดงด้วยแล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ได้เปิดโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองหนูว่าเป็นเรื่องดีค่ะแล้วก็เป็น2025แล้วด้วยก็เป็น Gen ใหม่คนดูก็เปลี่ยนไปด้วยแล้วก็ตามให้ทันค่ะคิดว่าเป็นเรื่องดี
กระทบกับเราไหมช่วงแบบเศรษฐกิจ ในงานในวงการ
หมายถึงว่า
งานในวงการ
แบบละครหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ค่ะหนูว่าไม่หนูคิดว่าทุกคนน่ะเหมือนได้เปิดกว้างขึ้นด้วยค่ะอย่างแฟนที่เป็นหญิงหญิงชายชายหญิงหญิงหญิงจริงๆแล้วหนูคิดว่าทุกคนน่ะดูหมดแหละเพราะเราเองอะเรายังดูหมดเลยเราก็ฟินไปกับเขาด้วยหนูคิดว่าไม่ได้กระทบค่ะคิดว่าจะส่งเสริมกันไปเรื่อย
เหมือนก่อนหน้านี้พิ้งค์พลอยออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องแบบว่าไม่น้อยใจที่แบบว่าแฟนคลับแบบเริ่มไม่ค่อยรู้จักอะไร
ๆอ๋ออุ๊ยไม่น้อยใจเลยค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
จริงๆหนูก็ไม่เห็น <laughs> ใช
จริงๆแบบหลายคนเหมือนเราอะติดภาพว่าเออเราอยู่ช่องเจ็ดมานานแล้วอะไรเงี้ยเพราะบางคนเขายังแบบไม่คุ้นไม่ค่อยชินอะไรอย่างเงี้ย
่ อา เป็นไปได้ค่ะเพราะว่าบางทีแบบว่าเราไปที่ไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบว่าไม่ได้รู้จักเราเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแต่ว่าก็ดีใจที่แบบว่าพอเมืองแก้ว on ใช่ไหมคะแล้วเขาก็มาพิมพ์ว่าเฮ้ยคนนี้ใครอะทำไมสวยจังเราก็เฮ้ยดีใจแล้วที่แบบว่าแล้วเขาก็เม้นต์ประมาณว่าเฮ้ยทำไมคนนี้เล่นดีจังนั่นคือแบบกำลังใจหนูแล้วแบบอุ๊ยอย่างน้อยเขาก็ได้เห็นเราแล้วในบทบาทนี้ในบทบาทใหม่ๆ
แต่แฟนๆจำได้ใช่ไหมเพราะว่าในเมืองแก้วเราแต่งตัวค่อนข้างแรงแล้วแบบ
ใช่แต่บางคนก็จำไม่ได้นะคะแบบเพราะว่าเขาก็เข้าใจว่าหนูอะตัดผมอย่างงั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยพอแล้วก็จะมีแบบคอมเมนต์ในทั้ง
เปลี่ยนไปเลย เออ
TikTok แล้วก็ IG อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบว่า ตัดผมอ้าวผมยาวแล้วเหรอแล้วเรายิ่งผมสั้นด้วยอะไรอย่างงี้แต่ว่าก็บอกว่าหนูใส่วิกค่ะอะไรอย่างงี้ใช่
อ๋อแต่เราเป็นคนคอมเมนต์เองใช่ไหมที่แบบว่าเขาจะว่าจำไม่ได้ว่าเป็นใคร
ใช่ๆๆ ใช่เขาก็แบบอ้าวคิดว่าแบบผมเหมือนในละครอะไรอย่างงี้ค่ะใช่
แต่
พิ้งค์พลอยชอบไหมแบบว่าลุคแบบในละครแบบผมสั้นแล้วก็แต่งตัวสีสันนะจ๊ะ
อยากลองตัดจริงๆนะ <laughs> แต่อีกนานกว่าจะยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ชอบชอบค่ะจริงๆเป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้วด้วยก็สนุกไปกับตัวละครด้วยค่ะ
อ่ะถามถึงเรื่องหัวใจหน่อย
ครับผม ยังไงดีคะ
หัวใจ
หัวใจ
ใจยังว่างกระชุ่มกระชวยหรือยังไงแหวกออกมา
กระชุ่มกระชวย ดูสดใสขึ้นเด็กลง
แหวก
แหวกเลยแหวก
ดูสดใสขึ้นเวลาโพสต์มีหัวจงหัวใจ
แหวกเลย อืมมันก็เรื่อยๆค่ะไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยใช่ แล้วตอนนี้เริ่มกลับมาทำงานแล้วด้วยหนักเข้าไปใหญ่ เนี่ย
อย่างก่อนหน้านี้ก็คือเที่ยวเที่ยวบ่อยเลย
เที่ยวค่ะใช่คือช่วงก่อนหน้าเนี้ยมีเวลาหยุดค่ะก็ได้มีเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนได้พักผ่อนค่ะ
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยหลายๆรูปใครถ่ายให้นะ
จับผิดอ่ะเขาจับผิดเราว่าใครถ่ายให้
ใครถ่ายรูปให้เพื่อนค่ะแบบเราไปที่นู่นเราก็มีเพื่อนอะไรอย่างงี้เราก็ไปกับเพื่อน
ทริปญี่ปุ่นนี่คือไปคนเดียวหรือว่าไปกับแฟน
ไปกับเพื่อนค่ะ
เออ แล้วมีแฟนไหม
<laughs> ยังไม่มีค่ะ
แต่มีคนคุย
แต่ก็มีคนคุย
ก็มีค่ะมีคนคุยโอ้โฮอายุ28แล้วขอคุยบ้างโอ้โฮดูโอดูแก่มากเลย
โอ้ 28
เป็นไงบ้างคะ
ใช่
มุมมองความรักเราแบบเปลี่ยนไปไหม ตอน
เปลี่ยนค่ะถ้าเทียบกับตอนวัยรุ่นก็เปลี่ยนถ้าแบบว่าถ้าในช่วงนี้ก็คือเรามองไปถึงแบบ ช่วงนี้คือเพื่อนเริ่มแต่งงานแล้ว เริ่มมีงานสมรสเกิดขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่าเออแบบว่าวัยตอนนี้ก็มีคนแต่งงานกันเยอะขึ้นเราก็เรื่องความสัมพันธ์เป็นอะไรที่ซับซ้อนมากขึ้นค่ะแล้วก็
พอเห็นคู่ของเพื่อนเราเลยกดดันตัวเอง
รู้สึกว่า
เราอยากมี moment แบบนั้นบ้างไหม
คือเมื่อไหร่จะแต่งเมื่อไหร่อยากแต่งงาน
หรอ
เออ
บ้าง <chuckles> แต่ว่าก็เป็นเรื่องของอนาคตค่ะถ้าเกิดเราเจอคนที่ดีเราก็พร้อมใช่
ได้
แต่ทุกอย่างมันก็ปุบปับมากเลยนะเขาอาจเห็นสัมภาษณ์นี้เขาอาจจะแบบขอเราเป็นแฟนขอเราแต่งงานในเร็วๆนี้เออ
อาใช่ไหมคือหนูอ่านสัมภาษณ์นี้เดือนหน้าหนูแต่งเป็นไปได้
เออ
เออ
เขาก็อาจจะเซอร์ไพรส์เราก็ได้ในวงการหรือนอกวงการ
<chuckles> คะ
คน
ในวงการหรือนอก
ก็มีคุยกันข้างนอกค่ะใช
เออ่
ให้มันสบายใจกว่าคนในวงการหรือว่าไง
อืมหนูไม่เคยคุยกับคนในวงการด้วย <laughs>
เอ้ ย
ใช่ๆๆแต่จริงๆแล้วก็คุยได้กับทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีคนออก
มีโพสต์ลงไหม พลอย
ไม่มี
แล้วมันไม่อะไรจะเปิดตัวแฟนคลับค่ะ
เปิดตัวเลยเหรอก็ยังไม่ได้เปิดตัวขนาดนั้นใช่ค่ะใช่ก็ฝากเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ
ดูดูกันไปก่อน
ให้ เขาเรียกว่า
เวลา
เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้มันเป็นแบบไพรเวตไปแล้วกันอะไร
เป็นเรื่องไปเรื่อย
อ๋อ
อย่างงี้ใช
แต่จริงๆเราคุยกันนานหรือยังคุณพลอยกับคนนี้ค่ะ
่ ประมาณหนึ่งค่ะใช่
แต่ก็ลุ้นอาจจะลุ้นข่าวดีได้เร็วๆนี้ก็ได
ใช่ประมาณ เฮ้ยอันนั้น้อาจจะยัง <laughs> อาจจะยังก็มีมาคุยบ้างค่ะใช่ก็ให้เป็นเรื่องแบบ
เออ แต่
private ละกันเพราะว่าไม่ใช่แค่กับเราอย่างเดียวใช่
โอเค
ทางนู้นเขาอาจจะยังไม่พร้อมเปิดหรือเปล่า
อุ๊ยบอกไม่ได้เก็บไว้เป็นความลับก่อนได้ไหม
ได้แต่ก็คือมีคนคุยแล้วก็
อาก็มีคนคุยแล้วใช่
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ